ลินขออนุญาตนะคะเริ่มที่ท่านศาสตราจารย์คลินิกเกียรติคุณนายแพทย์นิวัติ พลนิกรก่อนนะคะเนื่องจากท่านอาจารย์นิวัติเองนั้นก็ถือว่าเป็นผู้ที่บุกเบิก แล้วก็ในการนำเครื่องมือรวมถึงเทคโนโลยีเลเซอร์ มาใช้เพื่อการรักษาทางด้าน aesthetic ในประเทศไทยตั้งแต่แรกเริ่มเลยก็ว่าได้นะคะ อยากถามอาจารย์ถึงแรงบันดาลใจค่ะรวมถึงมุมมองในการนำเทคโนโลยีเลเซอร์ มาประยุกต์ใช้ในการรักษากับ skin type คนเอเชียในช่วงแรกค่ะ เรียนเชิญค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ผมขอขอบคุณนะบริษัท ใหม่นะ AESLA ที่ได้ ให้โอกาสผมได้มาร่วมงานที่สำคัญครั้งนี้นะครับก็ได้มา แชร์ประสบการณ์ที่ผ่านมาอะไรเป็นแรงจูงใจให้เข้ามา ใช้เลเซอร์ในทางการแพทย์นะครับเมื่อ สี่สิบ ปีที่แล้ว นะครับ สมัยนั้นคนที่จะใช้เลเซอร์ก็คงจะ ถูกเพื่อนร่วมอาชีพเนี่ยมองในแง่ว่าเป็นพวกหมอที่ประหลาดประหลาดนะครับเพี้ยนเพี้ยนนะใช้เครื่องมือใหญ่โตมโหฬารเพื่อมาทำงานเล็กๆอะไรพวกนี้ ก็จะมีปัญหาอยู่ตลอดนะฮะในเรื่องว่าการสนับสนุน ทั้งในเรื่องสถานที่งบประมาณสารพัด นะผมจำได้ประชุมเรื่องเลเซอร์ครั้งแรกเนี่ยทำไมคนที่สนใจเนี่ย มีคนมาร่วมประชุมนะสักไม่ถึงสิบคนนะ อันนั้นเป็นการเริ่มต้นในประเทศไทยใช้ ซี โอ ทู เลเซอร์เพื่อผ่าตัด พวกเนื้องอกพวกมะเร็งความสนใจครั้งแรกของผมก็คือว่า นี่ทำไมเราทำพวกเนื้องอกผิวหนังพวก วอร์ดพวกมะเร็งอะไรพวกนี้ให้มันเร็วกว่าเดิมได้ไหมและผลดีกว่าเดิมได้ไหมไม่มีแผลเป็นไม่มีเลือดออกก็ทำให้แสวงหาวิธีการ นะครับแล้วก็ได้มีโอกาสเรียนรู้จากแพทย์ที่มีประสบการณ์สูงกว่านะครับแล้วก็ได้เป็นตัวอย่างชีวิตของผมว่าการเลือกเป็นแพทย์เนี่ยก็เราก็ต้องเลือกที่จะ เป็น ไม่ใช่เป็นรักษาคนไข้อย่างเดียวก็ต้องเป็นครูด้วยนะครับเราก็จะต้องสอนแพทย์รุ่นน้องนะครับในสิ่งที่เราเรียนรู้มาเพื่อเขาจะได้ไม่ต้องลำบากแล้วทำผิดพลาดแล้วคนไข้เดือดร้อนอีก ผมก็เลยสอนมาตั้งแต่สมัยเป็นอาจารย์ที่คณะแพทย์ก่อตั้ง ศูนย์เลเซอร์แห่งแรกที่รามาธิบดีนะครับแล้วก็เปิดคลินิกก็ใช้เครื่องเลเซอร์มาตั้งแต่ต่อต้น สี่สิบ กว่าปีแล้วสมัยก่อนก็รักษาพวกที่เป็นพวกปัญหาอย่างปานอย่างอะไรพวกนี้ซึ่งก็ยังมีอยู่เยอะแผลเป็นอะไรพวกนี้จนกระทั่งมีวิวัฒนาการเลเซอร์ยุคหลังๆหรือเครื่องมืออื่นที่เราเรียก energy base นะซึ่งทำงานได้ดีขึ้นมากมี มีแผลน้อยมีการบาดเจ็บน้อยเนี่ยซึ่งอันนี้ก็เป็นโอกาสที่เราสามารถทำงานด้านความงามได้ดีขึ้นคือคนก็มีอายุมากขึ้นก็อยากจะ ทำงานได้นะครับดูนี่ยังยัง active อยู่สมองยังทำงานอย่างเงี้ยก็อยากจะดูดีมันก็กลายเป็นสิ่งจำเป็นไปแล้วเรื่องการทำให้คนดูดีเนี่ยมันไม่ใช่เป็นส่วนเกินที่ไม่ไม่จำเป็นละสังคมก็เริ่มยอมรับมากขึ้นใน วงการแพทย์ด้วยกันก็เริ่มยอมรับมากขึ้น แต่ก็ยังต้องไปอีกไกลครับ วันนี้ก็เป็นสิ่งมหัศจรรย์สำหรับผมเลยนะครับ เพราะว่า มีแพทย์ที่สนใจจริงๆแล้วนะแล้วลงลงทุนลงแรงซื้อเครื่องมือแพงๆนะเพื่อจะไปทำงานให้ได้เป็นเลิศเนี่ย มากมายกว่าที่ผมเคยคิดไว้เยอะ ทำไมแล้วผมคิดว่ามีสักห้าสิบคนร้อยนะร้อยคนในประเทศนี้ก็ น่าจะมากแล้วนะทุกปัจจุบันนี้มากกว่านั้นเยอะ เพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นสิ่งที่ผมรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ดี แต่ว่าปัญหาก็คือว่า เราจะต้องเรียนรู้ต่อไปอย่างต่อเนื่องแล้วพัฒนาเทคโนโลยีเพื่อแข่งกับคนอื่นแข่งกับสากล ทำยังไงงั้นการร่วมมือระหว่าง แพทย์กับ ผู้ผลิตเครื่องมือบริษัทเครื่องมือนักวิทยาศาสตร์ จึงเป็นเรื่องจำเป็นมากงั้นแพทย์จึงจำเป็นต้องทำงานวิจัยต่อเนื่องนะ ถึงแม้จะเกษียณไปแล้วหรือ อะไรก็ตามเพราะเราเจอคนไข้นะอาจจะมีโอกาสที่เจอคนไข้มากเก็บข้อมูลวิเคราะห์แปลผลนะครับงั้นถ้าเกิดเราทำงานต่อเนื่องแล้วก็นำเสนอให้คนรู้เนี่ย ก็คน ไม่ว่าที่ไหนก็อยากจะเรียนรู้จะนะจากเรา เพราะว่าเขาย่นเวลาในการที่ จะเอาเครื่องไปใช้ นะเป็นสิ่งที่ผมถือปฏิบัติ เพราะฉะนั้นเกษียณมันก็เลย ไม่มีผมลบคำว่าเกษียณไปจากพจนานุกรมผมแปลว่าอะไรไม่รู้ไม่รู้จัก นะครับ ผมมีเส้นเลือดหัวใจตีบไปสองเส้นแล้วนะพาคาตาไป เอ่อก็เขาโคม่า คาตาแรกสองข้างกำลังจะไปเปลี่ยนเข่าเพราะงั้นผมก็ยังไปเรื่อยๆตราบใดที่ยังสมองยังคิดได้ มองยังเห็นนะมือยังทำงานได้ เราคิดว่าเราคงทำงานไม่สิ้นสุด อันนี้ความสัมพันธ์ผมกับ Technical Biomed เนี่ยมันเกิดขึ้น โดยบังเอิญเนี่ยนะคือเราก็พยายามหาเครื่องมือพัฒนาไปเรื่อยวันหนึ่งเราก็ เจอเครื่อง Venus เนี่ยนะฮะก็เป็นเครื่องแรกที่ผมใช้ของ Technical Biomed ก็ได้รู้สึกว่าบริษัทนี้เนี่ยมี ความสนใจที่จะสนับสนุนแพทย์อย่างแท้จริงไม่ใช่ขายเครื่องแล้วก็หายไปเลยตามก็ไม่เคยมาอะไรเงี้ยนะครับนะมีอะไรใหม่ๆก็มาบอกไป นะมีการอบรมประชุมที่ไหนก็ นะมาแจ้งข่าวให้เราทราบอยู่เสมอ เราคิดว่าบริษัทนี้ใช้ได้นะมีหลักการผู้แทนก็ พยายามหาความรู้เพิ่มเติมอยู่ตลอดอะไรเงี้ยนะครับ วันหนึ่งก็ทางทางบริษัท Cynosure ประธานตอนนั้นนะมาคุยกับผมเพราะว่าเราก็เริ่มใช้เครื่อง Cynosure คือเครื่อง PicoSure นะแต่เป็นตอนนั้นเอเย่นเป็นบริษัทอื่นนะครับ ก็บอกว่าต้องการจะพัฒนา ผลิตภัณฑ์ทางด้านเลเซอร์ของ Cynosure ในประเทศไทยเนี่ยอยากจะหา ผู้จัดจำหน่ายใหม่ นะครับ ผมก็เลยแนะนำว่าก็นี่ไงเอา Technical Biomed เนี่ยพอผมเห็นสามคนเนี่ยผมก็รู้จักแค่สามคนเนี่ยคุณบอลจูลี่นะฮะ ใช่ไหมฮะแล้วมังกรเนี่ยก็ดูว่าเป็นคนกลุ่มคนหนุ่มสาวที่น่าจะเป็นอนาคตของของวงการได้ เพราะเรามีความตั้งใจจริงที่จะทำให้ดี ผมก็เลยแนะนำบริษัท Cynosure นะครับบอกว่า ให้จงติดต่อบริษัทนี้มาคุยเขาดูว่าเขาจะเป็น distributor ให้ไหม และผลสุดท้ายเนี่ยก็ตกลงกันได้ก็เปลี่ยน distributor แล้วก็นับว่าเป็นการแนะนำที่ถูกต้องแล้วก็ผมก็ยินดีที่ ทั้งสามคนเนี่ยได้พัฒนามาถึงจุดนี้นะครับ และผมก็หวังว่า เขาจะสนับสนุนแพทย์นะทุกท่านเนี่ยนะครับให้ได้มีโอกาสใช้นะเครื่องมือที่ดีนะมีการสนับสนุนทางวิชาการ มีการฝึกอบรม นะต่อต่อเนื่อง ซึ่งเขาก็ได้ทำให้ผมเห็น เพราะว่าปัจจุบันนี้ผมทำคลินิกอยู่ที่หัวหินนะครับ ก็มีคนไข้เพิ่มขึ้นเยอะ แล้วก็กำลังทำ ศูนย์ฝึกอบรม ทางทางบริษัท AESLA นี่ก็เป็นผู้สนับสนุนสำคัญที่จะไปจัดอบรมประเภท hands-on เป็นระยะระยะเพื่อให้แพทย์ ซึ่งหลายท่านในที่นี้ก็เคยไปเรียนกับผมเนี่ยได้สัมผัสจริง ๆ ว่าการทำกับคนไข้จริง ๆ เป็นยังไงปัญหารายละเอียดเป็นยังไง ซึ่งเราก็คงจะ ดำเนินการต่อไป แล้วผมมองว่าควรจะมีมากขึ้นนะครับ เพราะว่า สถานบริการทางด้านความงามในประเทศเรามีตั้งหลายพันนะ นะครับ มีเพียงเพียงส่วนน้อย ผมว่าที่ใช้ ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพสูงระดับนี้ไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมขอขอบคุณบริษัทที่ได้พยายามตั้งใจพัฒนา แล้วก็อยากจะขอให้บริษัทนี้ประสบความสำเร็จนะครับ และพัฒนา นะฮะทางด้านเวชศาสตร์ความงามและศัลยกรรมความงามด้วยเลเซอร์ หรือด้วยวิธีการอื่นเนี่ยนะครับ อย่างต่อเนื่องต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับ
กราบขอบพระคุณค่ะอาจารย์จิมาจะเสริมอะไรปะคะ
ไม่ค่ะ จะบอกว่าท่านอาจารย์เนี่ยเป็นปูชนียบุคคลของวงการแพทย์ความงาม เป็นคนเริ่มต้นเลเซอร์ของประเทศไทย มีอาจารย์นิวัฒน์ถึงได้มีหมอจิมานะคะ
ว้าวก็ตะกี้ที่อาจารย์บอกว่าสมัยก่อนเป็นเรื่องแปลกประหลาดนะคะเรื่องเลเซอร์ทุกวันนี้ใครไม่เลเซอร์เนี่ยแปลกประหลาดแล้วนะคะถูกไหมคะเรื่องวงการความงามนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่
ก็ต้องขอขอบพระคุณท่านอาจารย์นิวัฒน์เป็นอย่างสูงเลยค่ะ